มันเป็นสาววายแบบแอคชั่นดีกว่า
ไม่เพราะว่าตอนฉากเมื่อกี้ก็คือไอ้นี่แล้วนะอีกนิดเดียวนะแล้วเธอคิดแล้วไง
มันซีนแอคชั่นด้วย
เออ
อ๋อ
มันแบบว่าตบจูบ
ใครรักใครก่อน
ไอ้นะฮะ
ใครรักใครก่อน
ใครรักใครก่อน
อันนี้ไม่ต้องไปดูในหนังครับ
แต่เธออยู่ข้างล่างนะ
ใช่ ไอ้นะฮะ
เธออยู่ข้างล่าง
มันพลิกได้ครับ
เฮ้ย
แค่2 วิ
ใช่บางทีต่อยมวยมวยปล้ำมันพลิกนิดเดียวมันกลับแล้ว
ถามจริงๆเขินไหม
ไอ้นะฮะ
เขินมาเล่นด้วยกัน
เหมือนค่อนข้างสนิทกันเลยไม่ค่อยเขินแล้วมันทำ หมายถึงเล่นด้วยกันมาบ่อยแล้วครับใช่คนเลยครับเพราะว่าเด็กชายล้วนอยู่แล้วครับ
โอ้
อ๋อ
มันเลยแบบว่า
อ๋อ
ชวนพี่ไปร่วมมั้ง
จับเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในข้างในบอกว่ามีการแบบ ละลายพฤติกรรมกัน เออกับพี่จี
ยังไงยังไงต้องทำยังไง
ไงครับ
ละลายพฤติกรรมยังไง
ไม่ก็สมมติเวลา shake hand จับมือใช่ไหม จับมือ
เอออย่างนี้เหรอ
จริงเหรอนี่คือการละลาย
ไอ้ล้มล้มล้ม จับเอว
เออนี่คือการละลายพฤติกรรมกันจริงๆใช่ไหม
อ๋อ
ว่าเป็นเรื่องปกติมากครับกับแก๊งผมนี่ทำเป็นประจำครับ
ว่าใน TikTok หรือว่าอะไรก็มันก็นัวกันตลอดเวลา
ใช่ครับ
มันคือมันต้องอยู่ในบทหรือว่าไง
เอาไม่เกี่ยวฮะหน่วยเองครับ
เอา ตั้งใจหมดเอง
ไม่แต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมโตมากับเด็กผู้ชายเพื่อนเยอะผู้ชายเยอะแล้วการทำแบบนี้ก็ปกติของผมใช่ครับ
ไม่มีคิดจริงเนอะหรือว่าพี่คิดอยู่ ไม่คิดจริงนะ
อาจจะลองดูครับแต่ค่อยๆลองดูเพราะตอนนี้ choice เยอะมาก
เอา
โอ้เออลืมไปตอนนี้เธอเลือกได้ไงเออ
อ่ะมี อะไรบ้างมีอะไรบ้างพี่เชย
ตอนนี้ choice เยอะมากยิ่งเราแบบไปทำงานกับศิลปินเกาหลีแล้วมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างเยอะ
เออ ลืมไปว่าช่วงนี้เลือกได้เลย
ใช่ใช่ช่วงนี้ค่อนข้างเลือกได้ครับ ค่อนข้างเอิดอยู่ช่วงนี้ครับอีกนิดเดียวถ้าทำด้วยกันอีกเพลงนึงคือจะลอยอยู่บนพื้นยืนไม่ได้แล้วนะข้างบนจะลอยขึ้นไปแล้ว
โอ้โห อ่ะกับล่าสุดร่วมงานกับคุณแบมแบ
อ่ะ โอ้โห
ม
เป็นไงบ้าง
ใช่สนุกดีครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆเราเวลาเราทำงานกับคนที่เขาตั้งใจจริงๆมันทำงานได้แบบง่ายและสนุกครับเวลาคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องงานเนี่ยมันสนุกดีครับ
อืมแล้วคิดไหมคะว่าแบบ
ใช่
feedback จะแรงขนาดนี้แค่วันแรกก็
โอ้ยแป๊บเดียว30 ล้านวิวนี่คือหลักๆนี่มา จากเขาเลยครับ
ไม่ได้มาจากเราหรอ
ไม่เอาไม่เอาเข้าตัวเอง
ผมได้ 200,000
ไม่ใช่
หน่อยเหรอ
ได้200,000
อ๋อ
อย่างน้อยมีชื่ออยู่ในนั้นก็ถือว่าพ่อแม่ภูมิใจแล้วครับ
เออ
ย้อนกลับไปตอนเขาติดต่อมาเขา ให้โจทย์เรายังไงบ้าง
เขาส่งเพลงมาให้ฟังก่อนครับแล้วก็ให้ผมไป
อ่ะ
อัดเพลงที่เกาหลีครับไปเจอที่นู่น ใช่ครับ
ก็คือไปผลิตที่นู่นเลย
ไปซ้อมเต้นกับอัดเพลงที่นู่นครับ
อ่า
ใช่
แล้วก็กลับมาถ่าย MV
แล้วก็ไปดูตึกเขานะให้เขาเอิดตึกเขาหน่อยนะตึกใหม่เขาใหญ่โตนะเขา
ไปอาณาจักรเขาเหรอ
ใช่ครับใช่ไปอาณาจักรเข้ามาครับ
โอ้
พอครั้งแรกที่แบบไปถึงเห็นแบบ โอ้ความไม่ดีของเขารู้สึกไง
อ๋อรู้สึกแล้วผมมาทำไมดีกว่าครับตอนแรก งงไปเลยฮะสภาพคือคนที่นู่นเขาไม่ค่อยได้สักแบบนี้ด้วยฮะ
อ๋อ
เจอได้คือแปลกมากอยู่นู่นครับ อืม
ถามแบมไหมว่าทำไมเขาติดต่อแบบอยากร่วมงาน เขาเปิดตัวเพลงไทยเพลงแรกแล้วก็เป็นเราไทย
คือถ้าไม่นับจากหน้าตาเนี่ยผมก็น่าจะเพราะความสามารถนะครับใช่
อันนี้ก็ไม่เถียง มันก็เรื่องจริง
ไม่ผมเคยถามแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นเขาบอกว่าเขาเห็นผมเป็นคนที่ทำงานเพลงจริงๆแบบทำงานเองที่แบบไม่ได้อยู่ค่ายอะไรเงี้ยที่แบบเป็นคนเริ่มโปรเจกต์เองแล้วจบโปรเจกต์เองอะไรเงี้ยครับ
ที่จริงมันแบ่งหน้าที่กันยังไงนอกจากส่งมาให้เราฟังแล้วมัน
แบ่งหน้าที่จริงๆหลักๆเป็นเพลงของเขาหน้าที่ของเขาเป็นหลักครับผมก็แค่ออกแบบเรื่องการร้องเพลงแล้วก็เนื้อร้องนิดหน่อยครับ
เรากดดันมาด้วยความที่เป็นเพลงไทยเพลงแรก
ก่อนไปกดดันครับแต่พอไปเจอแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันเด็กผู้ชายเหมือนกันอ่ะก็เลยรู้สึกว่าทำงานง่ายครับ
การละลายพฤติกรรมกับพี่แบมเป็นยังไงบ้างกว่าจะ
ใช่
ต้องละลายแบบจีบป่ะ
สนิทกันเพราะดูเหมือนสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไร
โอ้ก็ แบมเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นคนที่สองเลยที่เรียกผมมึงเลย
หรอ
เขาบอกคนแรกพี่โอ๊ตปราโมทย์ คนที่สอง
ทำไมถึง
ทำไมปกติเรียกน้องแบมทำไมเราเรียกมึง
ไม่ก็คือเหมือน คือเราเห็นเขาอายุใกล้ๆเราก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วแล้วผมอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะอะแล้วบางทีก็คุยมันงั้นเร็วๆเรียกมึงก่อนเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าอยู่ดีๆผมทำงานแล้วไปเรียกน้องแบมมันก็จะ
แปลก
มันห่างเหินนะอยู่ดีๆมา
มันจะดูนุ่มนวลไปเหรอ
แล้วก็เลยให้น้องแบมครับมันก็ไม่ได้ มันดูห่างเหินไปหน่อยอะ
แล้วพอเรียกมึงแล้วสีหน้า react กลับมา
ตกใจไหม
แล้วก็ปกติแล้วก็โอชิน
เราเรียกเขามึงแล้วเขาเรียกเราว่า
พี่ถามครับพี่ถามครับ
เฮ้ยเราดูแย่เลยเนาะ
เราไม่รู้สึก
ไม่
มันดูแตกต่างกันไหมมันดูหนีไหม
มันเป็น character ที่เขาวางมาแล้วครับนี่เป็นบทมันเป็น character ถ้าเราจะเหมือนกันมันก็จะดูเหมือนกันเกินไปไม่มีใครเขาชอบเลยเหมือนกันหรอกครับใช่
แต่เราเป็นคนไทยคนแรกนะที่เขาทำท่าแบบนั้นใส่อะ
เรา
ภูมิใจครับถือว่าดีภูมิใจครับ
คือเขาทำเองหรือว่ายังไงอะคะ
มันต้องมีที่มา
เออแล้วแซวอะไรกันหรือเปล่าตอนนั้น
มันทำขึ้นมาเอง <laughs>
อ้าวแล้วตกใจไหมอะ
คือผมอะไม่ตกใจว่าผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันคนนึงอะแล้วผมก็เคยโดนทำท่านี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
อืม
ก็เลยรู้สึกเฉยๆ
แต่ท่านี้มาจากแบมแบม
แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาไม่เคยทำมาก่อนเหรอ
เออ
ไม่ค่อยเห็น
เขา
ไม่เคยเห็นเลย
อิจฉากันละสิ อิจฉาละสิ
หรือว่าเรากวนเขากวนโอยเขาบ่อยๆ
ไม่กลัวหรอกเขาทำตัวหน้าโดนแกล้งเองด้วย
อ๋อเหรอเขาทำตัวยังไงคะน่าโดนแกล้งยังไง
แซวอะไรเขาชอบเขินเขินนั่นก็โดนเลยอย่างงี้
เราก็เลยชอบเลยแกล้งเลย
ใช่ <laughs> แกล้งเลยใช่
ถามว่าภาพก่อนที่จะได้เจอเขาแบมแบมก่อนตอนที่เรายังไม่รู้จัก ในความคิดของธามไทแบมแบมเป็นยังไง
เป็นคนยังไง
เฮ้ยแต่ผมไปเสพผลงานเขามาแล้วครับไปดูสัมภาษณ์อะไรเขามาแล้วก็ดูเป็นคน ก็น่ารักดีครับดูเป็นคนแบบว่า เรียบร้อยกับผมอะเพราะว่าผมรู้จักพี่เขา เขาเรียบร้อยทั้งบ้านส่วนใหญ่ใช่
เออ
มาเจอตัวจริงก็เรียบร้อย
ไอ้นะ
มาเจอตัวจริงก็เหมือน
เจอตัวจริงเรียบร้อย
กัน
น่าจะตึงสุดในบ้านนะผมว่าตัวเนี้ย <laughs> ใช่ถ้านับจากพี่เขาแล้วอะ
เออ
จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม
น่าจะมีครับน่าจะมีคุยกันเรื่อยๆครับ ใช่
จะพาแบบให้เขามาแจมกับเพลงเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ร้านไหนคะ
เนี่ยมีคุยโปรเจกต์กันอยู่ครับ
เออเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ เมื่อไหร่จีน
เอ้า ก็ถามอยู่
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้เพราะหลังจากนี้จะมีเพลงผมปล่อยซิงเกิลของตัวเองก่อนครับ
อ่า
ใช่
ค่าตัวเขาสูงไหมคะกับการดีลค่าตัว
ไอ้นะฮะ
ชวนมาครั้งนี้
ชวนมาทำครั้งนี้
ส่วนใหญ่แบมเขาชอบเล่นเกมครับเขาชอบท้าผมสมมติเล่นพูลได้เขาจะให้ฟรี
เออจริงปะ
โอ้โห
ช่วงนี้ผมก็เลยฝึกเลยฮะตอนนี้นี่ถ้าจะซื้อโต๊ะไว้ที่บ้านแล้วฮะ
เออ เพื่อ
เพื่อเล่นแข่งกับเขาเนี่ยเอาของฟรี
ก็คือถ้าชนะก็คือเอาแบมมาร่วมงาน
มาร่วมงานฟรี
ใช่
โอเลิศ
ใช่ครับ
เฮ้ยดีนะ
เฮ้ย
แล้วเคยชนะหรือยัง
บางทีไปเล่นอะไรเขาบอกเหมือนได้เงินมาเป็นเงินสดอะไรเงี้ยเขาเป่ายิงฉุบใครได้เอาไปเลย
เออ
ทำไมมันดูง่ายขนาด
และนี่เขาใส่โอ้โหนาฬิกาเป็นร้อยเอาตังค์ผมไปอีก
อ่ะใช่ ใช่
เป่ายิงฉุบชนะผมเอาตังค์ไปอีก
แปลว่าเธอยังไม่มีโอกาสชนะเขา
แสดงว่า
โอ้โห
เลยนะ
ดูแล้วแพ้หมดเลย
ชอบเล่นเกมเหลือเกิน
เออ
แล้วผมดวงไม่ดีอยู่แล้ว
เออ
แต่คนชมว่าแบบเคมีเข้ากันเรารู้สึกไงบ้างคะ
อ้าว
ผมรู้สึกก็ดีครับมันจะเป็นไอดอลแล้วครับก็เป็นเข้ากับคุยกับไอดอลได้กันโอเคครับ
เรียนวิถีไอดอลมาจากเขาไหม
แปลกมาก ยังเรียนมาไม่ครบครับเพราะดูจาก MV แล้วเขาดูมีถ้าดู MV จริงๆเนี่ยเขาจะมีการจิกตา
อ่าใช่
MV
อ่า
ของผมนี่จะ
ซึ่งวันนี้เราจะทำให้ดู
ของผมจะเต้นไอ้ที่อะไรอย่างเดียว
เต้นใหญ่เลย
ผมเต้นมองพื้นอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยไม่เขาเต้นแบบ
เออ
ลองวิถีไอดอล
ตาให้หน่อย
เออ
แต่ผมมาอย่างนี้ จะเต้นอ่ะ
เป็นไร
คืออยากจะเต้นอ่ะ
เออ
ต้องไปฝึกใช่ไหมเราต้องไปฝึก
ใช่ครับคนละแนวคนละแนวแนวเขาทางเขา
เออ อ่ะก็ลอง
มาถามเรื่องโฟที่เราไปเมนเขาแล้วเขาช็อตกลับ
ครับ จริงๆด่ากันแรงกว่านี้อีกนะ <laughs>
รอ
อ๋ออันนั้นเบา
พี่เชื่อ
ปกตินี่คือด่ากันแรงกว่านี้อีกครับนี่
ที่แบบไม่ออกสื่อใช่ไหม
คือเบามากเลยฮะใช่
เออ
แสดงว่าเรารู้ว่าถ้าเมนไปอย่างนั้นแน่นอนมันจะต้อง
ได้กลับมา
อยากโดนด่า
คือชอบ
<laughs> วอนครับ
คือชอบท้าทายระบบเขามากเลยเหรอ
โอ้เป็นงี้มาตลอดอยู่แล้วครับไม่เคยคุยกันดีอยู่แล้วครับ
ก็คือตั้งแต่ตอนที่คบกันแต่ตอนเลิกหลังเลิกกันก็เป็นอย่างนี้
ก็ด่าเหมือนกันนะฮะ
เอ็นดูอะ
<laughs> ก็เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ชอบเนอะ
ใช่ด่าเหมือนเดิมครับ
เออ
ชอบโดนด่า
เออเพราะเขาถามมาว่าเมื่อไหร่เราจะโตเราอยากตอบเขากลับไปว่าอะไร
ก็ตอนนี้
เฮ้ย
ก็โตอยู่นะ
เออ
หมายถึงว่าแบบการทำงานอาชีพการทำงานโตอยู่
เออ
เราโตขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
หลังจากที่ตอนนั้น
แต่สุดท้ายผมโตยังไงเขาโตกว่าครับ
อ๋อ
จะบอกว่า
ไม่บอกอายุเยอะแค่บอกเขาโตกว่าเฉยครับ เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานมานานกว่า10 ปีแล้ว ใช่ครับ
อยากท้าทายระบบ
จริงๆเรากลัวไหมเวลาเราไม่ได้แบบเนี้ย
เดี๋ยวกูโดนอีก
แล้วท้าทายระบบเราแบบ เรารู้ไหมว่าเขาจริงหรือเขาล้อเล่น
ไม่ดูครับ ไม่สนใจดีกว่าครับ
ว่า
ให้เขาด่ามาก่อน
เพราะว่าอยากโดน
ใช่โดนด่าอยู่แล้ว
เลิศ
ชอบความเจ็บปวด ได้เลยสักเต็มตัวชอบความเจ็บปวด
คือวิธีแบบนี้
เออ
ใช่ครับใช่ครับเรื่องปกติครับ
อ่ะระหว่างการที่เราไปสักกับโดนเขาด่าอันไหนเจ็บกว่ากัน
อาจจะประกัน
อันไหนสนุกกว่าเออ
ก็พอกันเลยครับ
โอ้
เจ็บพอๆกันครับ
เออ
แต่นั้นอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปไงครับแล้วก็ด่าใหม่อันนี้มันอยู่นานครับ
อ๋อ
ดังนั้นต้องหมั่นเติมบ่อยๆ
ไว้ว่างๆค่อยเติม
แต่ว่าส่วนมากเขาไปเติมเกลเราไปเติมโฟ
ฮะ
คนอื่นก็เติมเกลยังไงเราเติมโฟ
พูดอะไรแปลกๆนะโพดอะไม่น่าเติมได้ปล่อยเขาไปทางที่ดีเลยพี่ ปล่อยเขาไปเติมอะไรอื่นเถอะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงเธอจะปล่อย
ไปปล่อยเมื่อไหร่
เพลงเดี๋ยวปล่อย7 ตุลาคมนี้ครับนี่อีกไม่นานแล้วเพลงปล่อยแล้วครับเพลงใหม่ปล่อยแล้วครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เพลงเป็นยังไงเพลงเป็นยังไง
มองล่างอีกไหม
อยากจะบอกว่าแอคจัดเลยครับ
โอ้
เฮ้ยยิ่งกว่า Hit Me Up เหรอ
โอ้ร้องแบบนี่มันโชว์เสียงร้องแบบ
เต้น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 ยังมีอยู่
ไม่มีเต้นครับแต่แอคครับ
คือขายลอกขายลอก
ขายหลอก
ขายลอก
มีถอดมีถอดไหมมีถอดไหม
คนฟังนี่แอคเลยนะ
มีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อย
อ่า
นี่คือเลือกเองเลยมีนางเอก2 คนเลยครับ
โอ้
นางเอกนี่เลือกมาเพราะเหมาะกับ MV หรือเลือกมาเพราะเหมาะกับใจ
อ๋อ
ถามยากนะ
พูดได้เหรอฮะ
ลองพูดดู
ไม่เหมาะกับ การทำงานครับ
แต่เราเลือกสองคนนะ
ใช่ โอ้เลือกเยอะกว่านี้จริงๆแล้วแต่เขาให้ได้แค่2 คน
จริงๆเพลงมันเกี่ยวกับอะไรแบบ spoil ก่อนก่อนค่อยฟัง
เกี่ยวกับว่าเรา ยินดีกับตัวเองในชีวิตช่วงนี้ครับความรักเดี๋ยวเราอาจจะมีในอนาคตแต่ว่ายังไม่มีแต่เราให้ตัวเองก่อนตอนนี้
แต่ไม่ได้สื่อถึงอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
อยากให้ถอดแว่นจังเลยเพราะสายตาดูเลิกลักมาก
ล็อกแรกมาก
ฮะลอกแรกอะไรพี่ ไม่เคยนะ ผมไม่เคยลอกแรกพี่
คือถ้าคนฟังเพลงนี้แล้วถามกลับมาว่าเอ๊ะ
โยงมาโยงมา
มาให้ใครหรือเปล่าแทนอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
โอ้ มันจะหลายคนเลยพี่ <laughs> ไม่หมายถึงเพื่อนหลายคนเลย ไม่มีใครทั้งนั้นเลยพี่
เออโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอฟังนะคะ
นี่ได้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ได้เลย
นี่ไงฟังได้ที่ไหนนะเพลงเธออะ
โอเค ขอบคุณครับครับ ฟังได้ที่ YouTube ครับ YouTube ผมครับ
สายตาอ่ะทำให้
เอ้ย YouTube ผมล้านซับแล้ว
เฮ้ย
กว่าจะ
เลิศ
ทำมาตั้งนาน
พี่ทำขยับมาตรงนิดนึง
โอเคหนึ่งสองสาม โพสจ้าโอเคหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ต้องเซฟนะครับ 1 2 3ครับ1
ครับ
2 3